และกลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft ครับและตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะครับผมจะให้ทุกคนมาเอาชีวิตรอดในทะเลทรายแห่งนี้โดยทุกคนจะมีอูฐ
มันจะให้อูฐกี่ไปเรื่อยๆหาของให้เรากินเราห้ามลงแน่เลยพี่ผมว่า
จริงพี่
ฉลาดดี รอดให้แล้วกันนะ เอาละ
ให้ลงแพ้นะเว้ย
ห้ามลงจากหลังอูฐครับลงเท่ากับแพ้หรือถ้าคุณตายเท่ากับแพ้หรืออูฐของคุณตายก็เท่ากับแพ้เอาล่ะมาดูว่าอูฐของคุณนั้นจะพาคุณไปถึงที่ไหนนะครับตีใครก็ได้นะหลังอูฐแต่อย่าตีอูฐเขาก็พอ
ไม่เอาไม่ตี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 
อย่าเห็นไหมอูฐกูจะไปลาวานะเห็นไหมล่ะ
มาดิมาดิพี่มาดิพี่มาดิ
มาดิ มาดิ
มาดิ
เอาล่ะตอนนี้ครับเหมือนว่าอูฐของแบ็คกำลังเดินไปหาพี่ย่าส่วนพี่ย่านั่งอยู่นิ่งๆเฮ้ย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 เอ้าเฮ้ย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 
โดนอูฐโดนอูฐโดนอูฐ
เฮ้ยเฮ้ยโทษทีโทษทีโทษที
จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
เดินมาทางนี้แล้ว
เอาเปล่า
ผู้ที่รอดคนสุดท้ายนะครับจะได้ไปเลย4คะแนนอันดับ2 3คะแนนอันดับ3 2คะแนนและอันดับสุดท้าย1คะแนนครับคือเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกคนอ่ะต้องเตรียมตัวรับมือกับตอนกลางคืน
เตรียมยังไงวะแม่งอยู่บนหลังอูฐโต๊ะค้าวางบนหลังอูฐได้ไหมล่ะ
พี่มาจากนี้แล้ว
เฮ้ย
ไม่
ดีเว้ย
ตายไปเลย
ไอ้สองคนนี้ไม่ใครคนนึงจะไปอ่ะ และตอนนี้ครับอูฐของทุกคนนะครับยังไม่ขยับไปไหนมากนะครับยังอยู่แถวเดิมนะเอาละยังไงละไงแบ็คยังไง
ไอ้
ไม่ขี่ตามมาไม่ขี่ตาม
มาดิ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 
ไม่เจออีกแล้วไม่เจออีกแล้ว
เอาดิ
ไม่เจออีกแล้ว
เอาดิ
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ
เจ็บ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 
และตอนนี้ซอมบี้เริ่มมาแล้ว เฮ้ยถ้าไม่ลุกโดนถ้าไม่ลุกโดนบอกเลย อูดลุกแล้วอูดลุกอูดลุกอูดลุกเฮ้ยตีตีพี่ตี
ไม่ได้แดก
เฮ้ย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 
โอเคน่าจะสู้ได้นะสู้ได้
ได้ stick แล้วได้ stick แล้ว stick ว่ะมี stick
เฮ้ยแบ็คได้ stick แล้วเอามาทำไม stick
ไม่ได้ตีซอมบี้แล้วแบบเมื่อกี้เห็นนะตีซอมบี้
ไม่แน่นะซอมบี้อาจจะ drop อะไรก็ได้นะเว้ย
ไม่มา
กูตีปีไหนตาย
น้องไปอย่าพี่ขอ
โอเคตายไปแล้ว
ไอ้แบ็คไปไกล
ๆพี่ตังพี่ตังข้างหลังพี่ข้างหลังพี่พี่ตัง
เฮ้ย
อย่าไปบอกสิแบ๊กอย่าไปบอกมันสิ
เฮ้ยมึงอย่าไปทาง skeleton
เฮ้ย
creeper ไม่เอา
แบ็คตีว่ะแบ็คตี เฮ้ยตีอูจะตีอูจะตีอู
ผมอยู่ข้างล่างพี่ผมอยู่ข้างล่าง
อีกคนนึงก็เจออีกคนนึงก็เจอซอมบี้โอ้ยซอมบี้โอ้บ้าแม่มดแม่มดแม่มดซอมบี้สองแม่มดหนึ่งโอ้โหสวยละสวยละกองสวยละ
หายละ
ช่วยด้วยเพื่อนไอ้
สวยละกอง เฮ้ยสวยละ
กูช่วยอยู่
อย่าไปฝั่งนู้นดิอย่าไปฝั่งนู้นดิอย่าไปฝั่งนู้นดิอย่าไปอย่าไปอย่าไป
ตีอยู่
สวยแน่เราเนี่ย
ด้วย
เอาละยังไงครับตอนนี้ซอมบี้บุกมา2ตัวครับ creeper creeper
โอ้โห
บอกเลยมีคนไปแน่รอบนี้
ไอ้เนื้อกูขโมย
ไม่
creeper พี่ไอ้ creeper creeper
ไป
ไป
เรียบร้อย
เอาละครับโดนคัดออกคนแรกครับตอนนี้
อะไรอยู่วะ
เฮ้ยตัวอะไรมา
แม่มดเฮ้ยแม่มดแม่มด
ไม่รู้ว่ามันก็รู้อะโดนอะไรมันก็รู้อะ
พี่
มันโยนพิษมาใส่กู
พี่ตังพี่ตัง
อย่าไปดิพี่ไปดูไปดู
โยนพิษมา
อย่าไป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 ดิอย่าไปอย่าไปอย่าไป
พี่ตัง
จะตายเลือดนึก
เฮ้ยเย่ละเย่ละนี่เย่ละอันนี้เย่ละ
สวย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 
โอ้โหอย่าพิษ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 
ตอนนี้แบ็คโดนครับแบ็คโดนตอนนี้ซอมบี้2ตัว
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเว้ย
โอ้พี่ย่ายังไม่โดนเลยเลยอ่ะโอเคพี่ย่าอยู่รอบเป็นคนสุดท้ายครับได้ไปเลย4คะแนนนะแล้วก็แบ็ค3คะแนนพี่ตัง2คะแนนและพี่ไอซ์1คะแนนครับเอาละครับไปดู map ต่อไปครับและตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่มีอยู่ทุกที่ในแผนที่บนโลกใบนี้ถ้าพร้อมแล้วเอาอูฐของคุณออกมาและขี่มันได้เลย
มาครับ
อูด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 
อูดไปไหน iron golem อยู่นู่นอูดอูดเอ้ยอูดอูด iron golem อยู่นู่นลูก
กติกาเดิมนะครับห้ามตายหรือห้ามให้อูฐคุณตายแค่นั้นเอง
ครับผม
เอาละแบ็คอยู่ตรงนี้นะเริ่มฟาร์มต้นไม้นะเริ่มฟาร์มไม้
ขุดเสร็จอยู่แล้วแม่งเอ้ยมาขยับ
โอ้อาหารก็อยู่ตรงหน้าไม่ได้กิน
อุ้ยอะไรวะน่ะใครไปเผาหมู่บ้านวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเผาว่าทำไม
อูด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 มันจะขุดเสร็จอยู่แล้วตีอูดตัวเองดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีแต่อูฐโง่ๆทั้งนั้นเลย
จริงพี่สุดๆอ่ะ
ใช้งานไม่ได้ตัวแต่ละคน
เจ้าของเป็นไงสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างนั้นไหมแม็ก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่จะด่าอะไรแบ็คนั้นอย่างเงี้ยคือพี่เปิดประเด็นนะ
เอามึงก็มาฆ่ากูตรงนี้ว่ะถ้างั้นนะก็มาฆ่ากูว่ะ
เหรอไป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 เพื่อนไปเพื่อนไปไหนเราจะไปไหนไปหา golem เปล่าหา golem ดีกว่าเพื่อนไปเดี๋ยว
ตอนนี้โอ้โหพี่ตังครับโอ้โหอูฐเขาเดินมาใกล้ golem เลยนะตอนนี้โอ้โหนี่แสนรู้สุดๆไปเลยนะพี่นะ <laughs> ดูเหมือนมันอยากจะฆ่าพี่
ได้มาอันหนึ่งแล้ว
ดูเหมือนมันอยากจะเอามันจะเอาพี่เข้าไปที่แคบอ่ะ
พาไปเก็บอาหารดีอูสาตีทิ้งมาแล้วเนี่ย
และตอนนี้อูฐของแบ็คนั้นก็อยู่ประมาณตรงนี้นะยังไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ
เฮ้ยว่าจะคราฟดาบเพชรซะหน่อยเว้ย
เฮ้ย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 พี่เฮ้ยเห็นเฮ้ย
โอ้ยแมว
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
แต่ผมอยากจะแจกโต๊ะครับคนละอันเอาไปเลย
เอ้ยดีครับ
แจกทำไมวางไม่ได้
แจกโต๊ะครับคนละอันนะครับเอาไปเลย
เอา
อูฐกูเดินหนีโต๊ะครับ
เดินหนี
ไงเอ้ย
ไม่รู้นะไม่รู้นะ เนี่ย
ย่ามึงต้องทำให้อูฐกลับ
เร็วรีบครับรีบครับก่อนที่อูฐจะหนีเร็ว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 ด่วนด่วนสูตรครับ
เดี๋ยวพี่สั่งมันนั่งก่อนนั่งก่อนพ่อจะครับของ
สูตรครับทุกสูตรทุกสูตรในโลกใบนี้เร็วเร็ว
นั่งกูบอกให้มึงนั่ง
เอานี่ไปเลย
นั่งลง
กูแล้วแบ็คมันนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยหรือวะเอาไปแบ็ค
จริงพี่
ไปเลยไปเลย และตอนนี้พี่ตังครับเหมือนอูฐเขาจะตื่นตกใจอะไรสักอย่างนะเฮ้ย
สวยสวย
เดินไปหาต้นไม้ถึงที่เลยเนี่ยเหมือนควบคุมได้
เฮ้ยมันกลับไปโต๊ะครับว่ะเฮ้ยเหมือนรู้ใจเนี่ย
อะไรอะไร
ไม้ครับ
โอ้ยเอาว่ะผมใหญ่ เฮ้ยนิ่งๆไว้นะลูกนิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้
โอ้ยจะไปไหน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 ลูกจะไปไหนลูก
นี่ไง อาวุธดาบไม้
โอ้โหได้ดาบไม้ไปแล้วครับบอกเลยว่าคืนนี้พี่ไอ้ มันแน่นอน
มัน
ส่วนพี่ตังก็กำลังฟาร์มได้ไม้ยังพี่ตังได้ไม้
ยัง
ยังเลยใช่ไหม
ฟาร์มดินอยู่เนี่ย
แล้วมันเดินไปทำไมมันเดินไปดมหรือไงวะ
นั่ง
เดินแล้วเดินออก
อุ้ยแบ็คไม้ข้างหลังเลยแบ็คไม้อะเห็นไหม
น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
มึงนั่งปล่อยหัวโล่งๆเลยนะ
ปล่อยจอยพี่ปล่อยจอย
ไอ้ไม้อยู่ข้างหลังเอ้ยไม่แน่นะแบบชาวบ้านอาจจะเดินมาหาคุณแล้วคุณแลกของได้นะไม่แน่นะคุณเตรียมของไว้ก็ดีนะ
เตรียมอะไรอ่ะ
เอาดินไปแลกกับมันละพี่
เตรียมอะไรแบบเฮ้ยเพื่อนตามทำอะไรบนข่าวเพื่อน
พี่ระวังมันเดินเข้าคอกออกไม่ได้นะพี่ ของพี่ไอ้
ปลอดภัยปลอดภัย
ปีนรั้วเลย ปีนรั้ว
ไปไหนจะไปไหนกลับไปก่อนในนั้นก็ดีนะเพื่อนไปไหน
ตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่นะครับก็ใช้เวลาฟาร์มของฟาร์มอาหารนะฟาร์มทรัพยากรทำอุปกรณ์อะไรต่างๆเตรียมตัวรับมือและกันนะครับ
พี่กดผิดพี่เผลอกด shift พี่แพ้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่พี่เผลอกด
บอกแล้วว่าพี่ไม่ชนะหรอกพี่เอ๋ย
ตีไม่มีไม่ชนะหรอกเว้ย
ผมบอกแล้วตัวเนี้ยพี่ไม่เต็มแล้ว เมื่อกี้อูฐแม่งถามผมเอาใครมาขี่กูเนี่ย
เรียบร้อยนะพี่ตังนะครับเผลอลงจากอูฐ
อันนี้พี่ต่อให้พวกผมปะเนี่ย
โดนคัดออกคนแรกครับเหลือเป็นพี่ไอซ์แบ็คแล้วก็พี่ยานะครับ
เนี่ย
เมื่อกี้
เนี่ยดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
เข้าไปนะเพื่อนปลอดภัย
เฮ้ยโอ้
เนี่ยเอ้ย
รั้วพี่รั้ว
เนี่ยกูกำลังเลาะเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้าพี่เก็บรั้วได้แล้วมันเดินเข้าไปในรั้วแล้วพี่ก็ปิดรั้วแล้วพี่ชนะแน่ๆ 100% เลย
มันไม่เข้า
เมื่อกี้มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วได้ใช่ไหม
กำลังรอให้มันเข้ารั้วมี
แต่ตอนนี้คือพี่รอให้มันเข้าคอกแล้วพี่ก็แค่
อยู่เฉยเพื่อน
เอ้ยพี่ระวังบัวกัดนะพี่
เฉยเฉยนั่ง
อยากได้โต๊ะครับเดินมาไกลจังวะ
นั่งสวยสวยมาก
เดี๋ยวให้อีก5 นาทีอีก5 นาทีเดี๋ยวให้ทุกคน
เอ้ย
ตอนนี้พี่ไอซ์เหมือนจะมีขวานไม้นะครับตอนนี้ที่เขามีแล้วก็เขามีรั้วนะแผนของเขาคือเดี๋ยวให้ไอ้อูฐเนี่ย เดินเข้าไปในรั้วแล้วก็ปิดรั้ว และเขามีโอกาสที่จะชนะแบบ100%เลยถ้าเขาทำได้นะครับย่าแมวพี่ข้างบนอะแมว
ลูกหลังไปลูก
มันมาแล้วพี่
ไม่แมวมึงไม่
ลูกกลัวแมวกำเริบ
แม่งไม่ค่อยรู้สึกดีกับแมว Minecraft เท่าไหร่
เออ
เอาล่ะตอนนี้พี่อาครับเมืองอูฐเขาเดินเยอะสุดแล้วนะจากที่ผมดูมาขยันจัด เดิน
เออมันเดินไม่หยุดเลย
เดินอย่างเดียวไม่เบรกให้ฟาร์มเลย เดินอย่างเดียวเลยนะไม่เบรกให้ฟาร์มเลยเออ
ฟาร์มดินก่อนฟาร์มดินก่อนเดี๋ยวทำขวานดินใช้ขวานดินเผา
โอ้ย
สูตรไหนวะนะ
กลับเลยลูก
ไอ้เข้าแล้วนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไอ้
ยังรั้วยังมึงเดินออกโอ้โหดีว่ะแม่ง
ยัง มันไม่ชอบโดนกักขังพี่
มันไม่ชอบพี่ อันนี้ผม
ไปให้ผ่านในจุดแดงๆนี้หน่อยกูกลัวมันคืออะไรไม่รู้นั่นแดงแดงแดงน่ะสามตัวนั่น
อ๋อมันอยากอยู่ในบ้านมาเออเอากูเปิดให้อ่ะเข้ามา
พี่ควรพามันเข้าบ้านแล้วล็อกประตูพี่ใช่
เว้ยเป็นแผนที่ดี
ตอนนี้พี่ยาโอ้โหได้ฟาร์มไม้แบบอิ่มๆพี่
ใช่
ดาบขวานโล่ธนูแล้วพี่ก็ไป Nether ทีเนี้ย
ผมว่าจะไปจบมังกรก็ได้อูฐตัวเดียว
มีเวลาทำอย่างนั้นได้เหรอพี่เออพี่เป็นคนแรกของโลกเลยนะเว้ย
ตัวครับ
เฮ้ยอะไรครับอะไรวะมึงก็ไปเดินเลยมึงก็ว่าอูฐไปเดินกลับไปที่เดิมดี
มึงก็ลุกเลยอ่ะลุกเดินเองเลย
มึงก็ลุกเดินเองอ่ะ
โอ้มันลุกอีกแล้วไอ้มันไปไหนของมันนักหนาเนี่ย
และโต๊ะครับอีกหนึ่งอันครับในรอบนี้คนละหนึ่งอันไปเลย
ขอบคุณครับ
มา
ไอรอน golem ไอรอน golem อยู่ไหน
อยู่แถวนี้ดีดีเอออยู่แถวนี้ดีเว้ย
อันนี้แหละ
คือเรียบนะอยู่แถวนี้ดีเว้ย
อ่ะเรียบร้อยนะโหตอนนี้พี่ไอ้ <laughs> Iron golem แล้วตอนนี้กลางคืนแล้วด้วยโอ้โหดวงคนดีอะเดินมาหา iron golem เฉยเลยไม่ใช่แค่เดินไปหานะ iron golem เดินมาหาเขาอะเออพี่อยากไปขึ้นมาแต่พี่ขึ้นมาไหม
ไม่เอา
<laughs> และตอนนี้กลางคืนเป็นเรียบร้อยทุกคนน่าจะพอมีอุปกรณ์บ้างเล็กน้อยแล้วนะครับตอนนี้ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ
ไอ้เหียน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  โอ้ย โอ้ยเหียนเฮ้ยไม่เห็นเหรอเพื่อน โอ้โหเลือดสอง
โอ้ยเยี่ยมพาเดิน ไอ้แบง
จะเลือก
เรียบร้อยครับแบงค์ไปแล้วครับ อูเดินเข้าแบบซอกหินนะหัวชน เอาล่ะตอนนี้เหลือพี่ย่ากับพี่ไอครับมาดูว่าใครจะรอดจนถึงเช้านี้นะ
มึงจะไหวกับกูหรือไหวย่า
นี่มันคนละเบอร์กันกระดูกคนละเบอร์
เฮ้ยเหมือนกูจะทางตันนะแบบหัวกูจะชนแบบไอ้แบงค์นะ
มึงช่วยนั่งตรงต้นไม้หน่อยตอนนี้ต้องการไม้ไอ้ เฮ้ยบ้านเนี่ยบ้านขวามือมึงเข้าไปเดี๋ยวกูเปิดให้
ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว
สวย
มาดูว่าใครจะโดนซอมบี้ครับ โอ้พี่โอ้โห
พี่ไอ้
นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วพี่ขุดเลยพี่ขุดเลยขุดเลยมันเข้าไปให้มัน
ขุดเลยขุดเลยพี่
ขุดไปเลยขุดไปเลยขุดไปเลย
เลยเอ้ยแหมโอ้ยนึกว่าจะ
แล้วทำไม นี่กูวางโต๊ะคราฟเองด้วยเนี่ยเอาดิ
โอ้ยโกงโกงโกง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โกเลมไอ้โกเลมแก้แค้นชาวบ้านเอาชาวบ้านมาขัง
ไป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 
ไปไหน
เฮีย skeleton จะเกิดไอ้เฮียอูฐมึงวิ่งให้เหมือนแบบวิ่งเหมือนไม่เคยวิ่งโอ้ย creeper creeper อูฐไออูฐไออูฐ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแต่มันยังไม่เห็นพี่ยามันยังไม่เห็นพี่ยาถ้าพี่ยาอยู่ใกล้กว่านี้โดนแน่บอกเลยพี่ยาอยู่หลังบ้าน โอ้ยโอ้ย creeper creeper กำลังมา creeper กำลังมาพี่ยาพี่ยาพี่ยา มันกำลังเดินทางเลยอ่ะ
เอ้ยเหรอ
ไม่เป็นไรอูฐพี่ฉลาดมันวิ่งหนีได้
โอ้อูฐมึงนี่เดินหาแต่ไฟนะไอ้ไอ้
อ้าวไอ้เหี้ยอูฐกูฉลาดเนาะ
ผมจะบังคับให้อูฐเข้าบ้านโดยเส้นทางที่ผมสร้างขึ้นเอง
อุ้ยอาหารเต็มเลยกดเจอหีบจัดไป
อุ้ยพี่เจอหีบได้ยังไงว่ามันอยู่ข้างนอกเลยเหรอ
หีบในบ้านน้องพี่ขุนแล้วเจอหีบในบ้าน
อ๋อ โอ้โชคดีจัดอะโชคดีแบบขุดเข้าไปแล้วเจอหีบแบบติดอยู่ผนังอะ
มึงเข้าไปในบ้าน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 ไปมึงเห็นหีบไหมนั่นน่ะ ไป
มึงเห็นไหมเขาได้หีบแล้วนะ
ของอย่างนี้มันสอนกันไม่ได้หรอก
หีบจริงด้วยหีบจริงด้วยเนี่ยจริงจริงเหมือนกันเลย เปิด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 อุ้ยสวย
พี่อย่าระวังระวังนะ
เอ้ยอ้าววินไอ้รั้วไม่ช่วยเว้ยมันเดินคนเดินออกนอกรั้วได้เว้ยไอ้อูฐเนี่ย
มันขังมันไม่ได้พี่รั้วเตี้ยไปพี่
เฮ้ยกูสับภาวนา
อย่ามึงต้องไปในทางเส้นทางที่กูกำหนดมึงเข้าไป สวย อย่าโอ้ยแม่งทำไงดีวะให้เข้าบ้านได้เนี่ย เฮ้ยเข้าบ้านไป
อะไรอ่ะอัปเดตเหตุการณ์ดิ
ผมเผื่อตีของตัวเองแล้วมันวิ่งไม่หยุดเลย
ดีแล้ว เผื่อมันวิ่งเข้าบ้านไงย่าเผื่อวิ่งเข้าบ้านไงเราอีกที
ผมพยายามวิ่งเข้าบ้านอยู่แต่นะวิธีการที่ผมจะไปไวคือผมตีอูฐตัวเองกูเจออะไรกูตีให้มันวิ่งหนี
ตีหนี
วิ่งไปหา creeper
ถ้ากูจะยอมแลกอ่ะยอมแลกเลือดอ่ะ
ยอม ดีกว่ายอมตายมันตายก่อนนะ อุ้ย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 เคีย creeper ระเบิดแต่ดีมันไม่โดนต้นไม้
แล้วก็ระเบิดไปแล้วย่ามันก็ปลอดภัยแล้ววะมันไม่ระเบิดมึงวะ
โอ้แล้วประตูผมทำกับตั้งนานกว่าจะได้เข้าแล้วตอนนี้แม่งเดินออกมาแล้ว
มีบังเกอร์ธรรมชาติกูไม่เคยสร้างแต่กูแต่บังเกอร์ธรรมชาติ เกมสร้างมาให้
เอาเรื่องว่ะ
เป็นไง
พี่มาตีผมดีกว่ามา
มึงมาเหอะมึงขี่มาหากูวะ มึงกด
ด่วนดิไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลผมพูดแค่นี้
มึงเกิดเปิดแมปมาตีกูวะ
เดี๋ยวผมคราฟดินแล้วทำให้มันเดินตามทางไปหาพี่
เอาเรื่องมึงกูอยู่รอตรงนี้แหละกูไม่ไปหรอก
พี่รอเลยรอความตายนั่นอ่ะ
เอ้ยมันจะฆ่ากู
โอ้ยแพ้แล้ว จะเปิดพ่อค้ามาดูร้านค้าไปขี่ม้าเฉยกู
เอาละครับพี่ไอ้ครับอยู่รอบเป็นคนสุดท้ายนะครับในรอบนี้แล้วก็พี่ย่านะครับอันดับ2แบ็คอันดับ3พี่ตังอันดับ4นะครับสรุปแล้วนะครับทั้ง2รอบรวมคะแนนนะครับพี่ย่าได้ไป3คะแนนรวมจากรอบก่อนเป็น7คะแนนนะครับส่วนพี่ไอ้นะครับรอบนี้ได้4คะแนนรวมจากรอบก่อนเป็น5คะแนนครับและแบ็คครับได้2คะแนนในรอบนี้ รวมรอบก่อนเป็น5คะแนนพี่ตัง1คะแนนในรอบนี้รวมกับรอบแรกเป็น3คะแนนและเราไปต่อกันใน รอบสุดท้ายครับและคุณจะต้องตกตะลึงกับรอบนี้ครับโลก Lucky Block ทั้งใบนี้เป็นของคุณถ้าพร้อมแล้ว วางครับ
ไปเว้ย
ไปเว้ย
คนเรามันเสี่ยงตั้งแต่ต้นเว้ย
ชอบว่ะ
แล้ว
คุณจะเสี่ยงก็ได้นะครับกับ Lucky Block ที่อยู่ตรงหน้าของคุณหรือคุณจะไม่เสี่ยงก็ได้นะครับแต่ตอนกลางคืนก็อันตรายอยู่ดี
คนละทีเปล่า
ไม่สนอย่าเสี่ยงไม่สนอย่าเสี่ยงเว้ย แบกกลับอุ้ย น่ารักน้องดีดีน้องดี
เฮ้ยมันกัน creeper ได้นะแมวกัน creeper ได้นะ
แมวกัน creeper ได้เว้ย
แมวผมแมวผมแมวผมครับแมวผมครับ
ขอตัวนึงน้อง
เอาขึ้นก่อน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 พี่มันเป็นแมวผมเลยมันเกิดมา
โอ้ยผมเมื่อยมือดิตอนเนี้ย
แบ็คตอนนี้ได้แมวมาอันนี้กัน creeper ได้
กูไม่อยากอยู่ใกล้ตังเลย
พี่ตังโคตรเสี่ยงอ่ะตีมาแล้ว3อัน ได้อะไรบ้างพี่ มีอะไรบ้าง
ได้ดอกไม้
ดอกไม้
กับพลุ
อุ้ยดีมากเพื่อน
ถ้ามีอะไรออกมาสักอันนึงเดี๋ยวผมขุดเลย
ซอมบี้กลัวผู้เพื่อนซอมบี้กลัวผู้เพื่อน
แมวตามมา
เฮ้ยแมวตามแบ็คโอ้โห
ผมบอกเลยนะถ้ามีคนได้หมาป่าแล้วไปตีอีกคนนึงนะมันไปทั้งฝูง
เออใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเลยนะพี่
พี่ไม่ไปทางได้หรอกพี่อะเพราะพี่ไม่ขุด
รีบไปไหนอ่ะมันยังไม่
ตอนนี้มีคนขุดไปแล้วคือแบ็คนะครับขุดไปทีเดียวนะขุดไปทีเดียวนะส่วนพี่ตังขุดไปเรื่อยเลย
เดาไม่ได้ได้ธนูมา
พี่ไอ้ก็ยังไม่ขุดเลยนี่พี่ไอ้อ่ะ
อย่าให้พี่ธนู
พี่ไอ้ยังไม่ขุดเลยนะตอนนี้แต่ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ save ได้นะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ โอ้ย
มาดิมาดิ
เป็นม้าหลากหลายชนิด
เขาพี่เขาได้ม้าหนึ่งแมวอันหนึ่ง
ญาติตามเลย
พี่สามารถคลิกขวารัวๆที่ม้าเพื่อเอาของในตัวมันได้นะที่มันใส่
มาอย่ามาตอแหล
แมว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 มานี่
แมวมันฝูงเลยบอก
แบ็ค ทันแมวเว้ย
ไปหาแบ็คดีกว่า
มึงย่าโดน
ม้าดุมัน
ไม่กัดม้ากระดูกอะไม่กัด
มันเป็นสัตว์เลี้ยง
มันกัดมึงดูไปแล้ว
โอ้ยพี่ เรียบร้อยครับพี่ตังครับ
พี่อะ
ตอนนี้
ตามคำพูด
เหลือ3คนครับพี่ย่าพี่ไอซ์แล้วก็แบ็คนะครับ เฮ้ยพี่ย่าขุดแล้วเว้ยพี่ย่าขุดแล้วเว้ย
ก็เอาบ้างก็เอาบ้างไม่ใช่พี่ไอซ์เว้ยพี่ไอซ์ยังไม่กล้าเลย
เออว่ะ เอาสักหน่อย
เห็นไหมกูขุดอยู่ย่าเห็นไหมนี่
สักอันเปล่าสักอันเปล่า
โอ้
หัวอูฐอยู่
เอากูขุดอยู่นี่เอาดูนี่เอาเห็นไหมนี่
โอ้ยขุดปลอมขุดปลอม
แบ็คขุดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
มึงเห็นคนใจถึงไหมตรงนั้นอ่ะ คนใจถึงอ่ะ
เห็นตัวอย่างไหมพี่เห็นตัวอย่างเปล่า
ตัวอย่างคนใจถึงไหมย่า
ใจถึง
มาเราขุดพร้อมกันไหมล่ะขุดพร้อมกันไหมล่ะ
พี่เหลือแต่อูฐพี่คนใจถึงพี่เหลือแต่อูฐ
เอาดิคนละ
เด็กคนละมาเด็
มา
หนึ่งสองสามคน
สองสาม
มีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยม
เอาคุณแล้วคุณแล้วคุณแล้วพี่ยาคุณแล้ว
โอ้มีคนเหลี่ยมโอ้
ไม่เราก็ดูกันแค่นี้เลยใครเหลี่ยม
ก็คือพี่ยาดู
เฮ้ย
เนี่ยกูขุดเนี่ยกูไม่อยากขุดไงย่าเห็นไหมเหี้ย
แบงค์สลับกันเลยไหมเราวัดกันเลยไหมวัดคนละอันเลยไหม
วัดกันเนี่ยพี่ขุดก่อนผมขุดตาม
พี่ขุดก่อนให้ขุดตามนะ
เดี๋ยวเรามันนิ่งเรามัน
รอให้มันนั่งก่อน
ดิพี่ตอนนี้แหละนี่เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าของใครนั่งคนนั้นขุดอย่างนี้ดีกว่า น่าสนุกอันนี้
ได้
ไอ้ยังไอ้สลามมึงอย่ามองว่ากู
เอายังไงพี่ย่าเข้าสู่เขตอันตรายแล้วพี่
เดี๋ยวผมนั่ง
นั่งเอาแบ็คขุดหนึ่งอัน
ลาก่อนน้อง
แมว
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ข้างล่างเป็นหลุมเลย
อุ้ย
ระวังตกระวังตก
แย่อย่าลุก
มันจะตกปะวะ
กูตก
มันจะตกปะวะ
อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
แล้วของพี่เมื่อไหร่จะนั่ง
คุณอีกอันนึงดีกว่าคุณอีกอันนึงดีกว่า เผื่อไว้
ไอ้แบ็ค
นี่ไง
นี่
ไงคุณอีกอันนึง
มีอันนึงอ่ะเห็นไหมล่ะ
มีแต่พวก เปิดแม่งเลยอันนี้อะไรเนี่ย
อยู่รอบคนสุดท้ายนะครับในโลกแห่ง lucky block แห่งนี้กับอูฐของเขานะ ไอ้แบ็คยังตายอีกดูดิ และสรุปคะแนนนะครับรวมแล้วนะครับทั้ง3 challenge ในวันนี้พี่อานะครับพี่อานี่เอาไว้ก่อนคะแนนพี่ไอซ์7คะแนนครับแบ็ค7คะแนนพี่ตัง6คะแนนส่วนพี่ย่า11คะแนนรับไปเลย 1,000 บาทครับและเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ